โอ้โห
ชอบใส่นี้
ต้องใส่ติดตัวตลอดนะ เวลาไปออกงานจะได้ไม่โดนของอะไรเลย อันนี้ป้องกันได้ทุกอย่าง ไม่เสื่อมด้วย
แล้วป้องกันคน
หลายใจ
ไม่ใช่ไม่ให้
ก็ได้นะเราก็จ่ายเงินอยู่แล้วเนี่ย เอาอันนี้ถ่ายเลยใช่ไหมอ่ะ
มาถ่ายเลยจะเอามาดู
อ่าแล้ว
aura ออกไหม
หลวงหลวงพี่ชาติหลวงพี่ชาติยังไม่ถึงถึงตาใช่ไหม
นี่นี่นี่ไม่งั้นต้องต้องถอดก่อนแล้วก็
เอ๊ะ อุ้ยทำไมกระแสเป็นสีทองอย่างเงี้ย
อืมเนี่ยอย่างสมมติอย่างนี้ใช่ไหม
เจ้าคุณนอเสกนะหนูดูนี่สิ เหลืองอลามไปขนาดนี้ดูสิ อ๋อ หนูนี่แหวนเจ้าคุณนอที่เสกแล้วเนี่ย
เนี่ยจะเห็นเป็นลำแสงขึ้นมาบนนี้
ไหนไหนดูที่ของแม่อิจฉาละ
ปวกทองคำ
ของแม่ของแม่เป็นทองคำอ่ะ
แหวนนี่สี่สิบปีก่อนนะคะ เสกด้วยเจ้าคุณนอกับพิธีใหญ่ วัดเอี่ยมวรนุช
เนี่ยถ้าออกมาในลักษณะอิทธิฤทธิ์เนี่ยจะเป็นส้มแดงตัวเนี้ย
ไหนไหน โอ้โห
นะเราเป็นสีทอง
โอ้โห หอมซะเหลือเกิน เนี่ยกระแสเจ้าคุณนอ